หลังนี้เป็นอีกหลังหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าคุ้มมากๆ มาในราคา สอง ล้านต้นๆนะคะ และได้ที่ดินมากถึง เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ มาค่ะ วันนี้ Best Living Chiangmai จะพาไปชมกัน และตอนนี้ชีก็อยู่ที่โครงการบ้านสวนไอยราค่ะโครงการเล็กๆ
และ ค่ะ
มีความเป็นส่วนตัวสูงห่างจากแยกบ่อสร้างสันกำแพงเพียง
อยู่
สองจุดห้า กิโลนะคะ และห่างตลาดแม่คือเพียง
และ
หนึ่งจุดห้า กิโลค่ะ และอย่างที่บอกค่ะได้ที่ดินกว้างถึง เจ็ดสิบ กว่าตารางวาเลย บ้านทุกหลังทำหลังคาโรงจอดรถ พื้นปูสแตมป์คอนกรีต และจะแถมประตูรั้วรีโมทหน้าบ้านให้ด้วยค่ะ บันไดทางขึ้นหน้าบ้านรองรับการใช้งานวีลแชร์ได้ด้วยสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ
ด้วย
เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวค่ะ และเข้ามาในราคาเพียง
ค่ะ
สองล้านสามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ โซนซักล้างตรงนี้นะคะ เขาก็ทำหลังคากันสาดและก็ปูกระเบื้องมาให้เรียบร้อยค่ะ พื้นที่ข้างบ้านยังเหลือๆนะคะ และหลังบ้านเขาจะแถมแปลงผักสวนครัวให้ด้วยค่ะ ผนังข้างบ้านตกแต่งด้วยหินกาบดูสวยคลาสสิกลงตัวมากๆเลยค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในบ้านกันต่อค่ะสำหรับหลังนี้นะคะ เขาได้ติดตั้งระบบกำจัดปลวกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และยังมีแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ติดตั้งมาให้แล้วหนึ่งเครื่องค่ะ ห้องนอน master นี้นะคะ ก็มีห้องน้ำในตัว มีกั้นโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแขกนะคะตกแต่งมาได้เหมือนห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอน
คะ
master เลยค่ะ และถัดมาก็จะเป็นห้องนอนอีกสองห้องนะคะโครงการบ้านสวนไอยรานะคะ
คะ
เขาจะอยู่ใกล้กับวัดบ่อสร้าง โรงเรียนบ้านบ่อสร้าง และก็บ้านสันต้นแหนนะคะ บ้านทุกหลังพร้อมอยู่สนใจแคปหน้าจอนี้และติดต่อไปได้เลยค่ะ
สน